รวบ
วับ จานบัวเคลียร์
เฮ้ย โอ้ย
เอาเอามา
อย่า
อาจารย์อาจารย์
ก็จะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดคำ
พักก่อน
นี่ห้าแปดถ่าย
ว่าอาจารย์หรอก
ขอบคุณคน
ไว้เลย
อาจารย์พักก่อนอาจารย์
เพจที่กดติดตามนะคะ มาลุ้นตัวนี้กันว่าพี่กวินจะได้กี่ตัว
เอาตัวไหนอาจารย์ชี้เลยอาจารย์อยากได้ตัวไหน
ไม่เอาเอาอะไรเอาอะไรไปเลยตัวไหนก็ได้ขอให้ได้
ขอให้ได้
ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
โอ้โหย
แป๊บนึงอาจารย์
อ่าโดนล่อซื้ออีกแล้ว
แป๊บหนึ่งอาจารย์รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจบให้
โอ้โหงัดไม่ขึ้นเอางั้นขอเหรียญแล้วกัน
หนักจริง
ใช่ หนักมาก พี่วินใช้สูตร
งั้นเข้ามา
อ่ะ
เอา
ใช้สูตรไอ้นี่นะ
เอาถือ
ถือ
หาลง
ถือหมดเลยอ่ะ
ถือหมดเลยเพราะเดี๋ยวจะ
โอเค อาจารย์รับจบอาจารย์รับจบ
โอ้โห
กระโดดข้าม
พอแล้วอย่างนี้ไม่ได้พอแล้ว
อาจารย์รับจบ ปึ๊บ
โอ้โหยเอ้าได้เฉย
อาจารย์ดึงมาอาจารย์ดึงมาแล้ว
ได้เฉย
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เย
อาจารย์ดึงมาแล้ว
้
ปั๊บ
มีตะกร้อไหม
ไปแล้วอาจารย์
ตะกร้า เอาตะกร้อไปทำอะไร
นี่ไง
ปั๊บ จานจบได้แล้วครับสองตัว
วันนี้เรามา เรามาเป็นหน้าม้าต่ออีกร้านหนึ่งนะครับ
จดไปนี่หน้าม้านะจานหน้าม้าผมหน้าหมู
ใช่